No. กแล้วก็การสวัสดียูทูบและผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการแนวไปตัวทีวีแล้วก็จะมาเปิดตํานานเกมฟอปป้าพี2กันละนะซึ่งเป็นเกมวันพีที่ผมเคยรีวิวมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่เป็นเวอร์ชันหนึ่งอ่าภาคที่1นนะก็จะเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆมีผลพิศดา์แปลกๆเยอะๆเต็มไปหมดเลยนะฮะเวอร์ชั่นนี้ฮะออกแนวพิกเซลพีทนะฮะดูดิการแต่งตัวก็จะเป็นคล้ายๆกับพิกเซลพีทเลยนะฮะอ่าตาตานี่ก็แบบว่าโบเลยนะ,ะแล้วก็บรรยากาศนี่ก็ใช้ได้กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อ่ะแล้วก็การแต่งตัวเนี่ยคือเราต้องแต่งตามในเกมนะครับมันจะมีให้เลือกหน้าเกมนะครับอ่ะแต่งตัวตามใจได้เลยนะครับเราไม่สามารถใส่ชุดที่เราชอบได้นะครับเนี่ยต้องใส่ชุดที่เกมเขาออกแบบมาให้นี่ครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะนี่คือดาบโยรุที่ผมซื้อมาด้วยโลบัก70โลบักนะฮะอ่าเนี้ยก็ซื้อจากตรงนี้ได้นะครัเนี้ยพอซื้อแล้วเนี่ยแล้วก็เปิดมาที่ตรงนี้เปิดมาที่กระเป๋านะครับเนี่ยแล้วก็กดติดตั้งดาบโยรุได้เลยนะฮะ ส่วนผลพิษศาสตร์เนี่ยนะผลพิษศาสตร์ก็เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะมีผลพิษศาสตร์เพียบเลยมีผลเสือผลอะไรเนี่ยผลแมกมาผลภาพผลแสงผลโอเปนับนี่ผลประตูฟินิกผลโมจิอะไรเนี่ยนะพอเราซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วก็กดไปที่ช่องนี้สมมุติว่าเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้มันจะเป็นการติดตั้งผลนะฮะผมซื้อผลแสงกับผลยางแต่ผมจะรีวิวให้ดูนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟังเกาต่างๆขอแนะนำด้านนี้เลย e d i t ตเบย์ช็อ ร้านรับฟาร์มโลบอกแมพต่างๆที่ยังมีกฎเกมพันและโปรพิสตร์ด้วยแล้วก็รับเติมโลบักมีรหัสของฟูและคิงพิษขายบริการแยะเต็มโหมดใครสนใจติ้งอยู่ด้านล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูการเดดกันดีกว่านับนี่การเดดอย่างกันเขี้ยวประสานเขี้ยวครับนี่ฮะเย็ดเก้เขี้ยวประสานเขี้ยวนับนี่คือการเดดธรรมดานับส่วนอาดับโยลุผมซื้อมาด้วยราคา70โดบโลบะคนับนี่หน้าตาก็จะแบบเท่ๆเลยนะเออโยรุโคตรใหญ่นะฮะมีสายฟ้าด้วยนะเดี๋ยวดูการฟันกันนะครับนี่ฮ เออเวลาที่เราไม่ได้ถือเนี่ยจะติดหลังแบบนี้เลยนะฮะคตอดจับนะโอเคเดี๋ยวดูการฟันมอนกันดีกว่าี่การฟันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นเอฟเฟกต์กระจายครับเป็นหนามกระจายแบบนี้เลยนะครับนี่คตอเท่นะครับส่วนสกิลฮะสกิลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยิงใส่มอนนะับมันจะเป็นการยิงคลื่นนับแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงใส่มอนนะคุณผู้ชมครับมันจะพุ่งไปโจมตีอย่างนี้เลยนะครับคล้ายๆกับโยรุวีสามเวียดนามพีทเลยนะครัเนี่ยมันจะพุ่งแบบนี้เลยนะฮะ อ่าถ้าเรายิงใส่มอนนับแล้วก็ระบบฟาร์มเวลเกมนี้จะเป็นล็อเควสตนะนี่แล้วก็ฟันมอนไปสังเกตว่ามันจะดบทองด้วยนับควมันจะไม่ขึ้นนับถ้าเราไม่เก็บทองนับเห็นไหมอ่าแล้วก็เก็บทองควสถึงจะขึ้นนับเนี้ยก็คือวนตีไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บทองแล้วก็ส่งควสแค่นี้ละครับนี่คือการฟาร์มเวลถามว่าเกมนี้ฟาร์มง่ายไหมก็ฟาร์มง่ายแหละแต่ฟาร์มช้าครับฟาร์มเวลขึ้นโคตรยากเลยฮะเนี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูผลแสงกันดีกว่านับเนี่ยนี่คือผลแสงนะคุณผู้ชม อ่าผลแสงก็จะมีขวานแบบนี้เลยนะเป็นขวานเอสคานอนคะรับเราก็มีทั้งหมด5สกิลนี่สกิลนี่ต้องปลดล็อกด้วยมัตเตอรี่ผลพิศดารหรือว่าตามเลเวลผลนับเนี้ยอ่ะก็เนี้ยสมมติว่าเลเวลผลที่เราใช้เนี่ยเก้าสิบแล้ก็อัพค่าผลให้ได้เก้าสิบนะฮะอ่ะถึงจะแบบว่าใช้สกิลที่ยังไม่ได้ปลดล็อกได้อ่ะเดี๋ยวดูการฟันนะครับการฟันก็จะเป็นเอฟเฟกต์แสงขมงแบบนี้เลยนะฮะสว่วนสกิลแรกครับสกิลแรกเป็นการยิงเลเซอร์นะครับนี่เป็นการยิงเลเซอร์แบบนี้ อ่าแป๊บหนึง่งจะให้ดูใหม่นะเป็นการยิงเลเซอร์ครับเป็นการแบบใช้ตีนเตะแต่มันใช้มือเตะนะครับนี่ฮะและเลเซอร์นี้ถ้าเกิดว่าเรายิงใส่มอนนับมันจะพุ่งไปโจมตีฮะนี่ฮะเหมือนมินตโตเลยส่วนสกิลสองนับสกิลสองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล็งไประยะไก,กลมันจะไม่ออกมานะครับมันต้องเล็งใกล้ๆนะครับนี่ฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูสกิลสองใหม่นี่ผลแสงผลแสงยุ่งยากชะมัดต้องเล็งใกล้ๆนับนี่นี่มันต้องยิงใกล้ๆมันถึงจะออกมาครับส่วนสกิลสามเป็นกันใช้กระจก แสงนี่เป็นการวับแล้วก็เตะลงพื้นนะครับอย่างนี้เลยนะสนสครับส่วนสกิลสีก็จะเป็นการยิงฝนแสงน,น,นี่ฝนแสงแบบนี้เลยนะเออนี่คนข้างสวยอยู่นะครเออสวยใช้ได้ส,ส่วนสกิลเอฟไปการบินแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เล็งขึ้นฟ้าม,มันจะบินลงพื้นแล้วมันก็จะตกน้ําตายไปเลยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเล็งขึ้นฟ้าม,มันก็จะเป็นการบินแบบนี้นี่ไปการบินแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ยข้อความแดงๆไม่หายไปมันก็จะไม่หยุดบินให้นะครับเออนี่หยุดบินแล้วนะครับ ตกน้ําก็เจ็บตายเลยครับเออคือมันจะไม่ถูกกับน้ำทะเลด้วยครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มผลพีศารกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับนี่ร้านสุ่มผลพีศารอาร้านสุ่มผลพิศดารก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยแล้วนี่คือหน้าตาผลพิศดารครับอันนี้น่าจะเป็นผลประตูนี่นะแล้วก็อันนี้คือผลพิษอันนี้น่าจะเป็นโอเปผลแสงผลเสือนะครับโอ้โ oh, หแล้วก็ผลอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้ผลอะไรนะครับราคาการสุ่มผลจะอยู่ที่1 0,000แล้วก็ใช้เลเวลย5ิบครับโอเคสุ่มเลย นี่เฮ้ยได้ผลเลยวะผลประตูนะครับผมได้ผลประตูอ่ะมันจะวัดไปทุกแมปได้หรือเปล่าเนี่ยอ่ะโอเคให้ดูชัดๆแล้วก็กินกันเลยนะฮะนี่คือผลประตูนะครับนี่มีทั้งหมดสสกิลเลยเหรอโอ้ไม่เคยใช้นับเดี๋ยวลองใช้ก่อนสกิลแรกเอ้เป็นการพุ่งครับโอ้พุ่งแล้วมีประตูออกมาด้วยฮะจิตเข้คอเท่เลยนะเป็นการพุ่งโจมตีนะเหมือนจะใช้ประตูโจมตีนะนะเออ แต่ว่ามันเดินผ่านประตูแล้วมันวัดประตูอีกอันหนึ่งไม่ได้นะครับอ่าสวนสกิลที่2ส,สกิลที่2ไปการแบบอยู่ในมิติประตูอะ่ะเนี่ยพอออกประตูมาก็จะเป็นแบบนี้นะออกมากแล้วก็โจมตีด้วยนะนี่ฮนะมอนมันยังหินเราอยู่เนี่ยนะเออนะครับพอจังหวะสุดท้ายเปิดประตูปุ๊บไปการเปิดประตูแบบโดนใส่มอนมอนก็จะเจ็บด้วยนะครับโอ้โหข้อจับนี่โอเคนี่คือท่าแรกนะครับสวนท่าสามว่าไงท่าสาม ท่าสเปการยิงขึ้นประตูออกไปฮะแล้วเอฟเฟกมันโคตรอลังการเลยดูดิเออแต่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะเอ,อท่าสาไหมนะนี่เป็นการยิงประตูออกไปนะอ๋อโอเคส่วนสกิลสี่วิสกิลสี่เป็นการใช้โซ่ตึงนะฮะแล้วโดนโดนทีเดียวสตัวครับนี่ถ้าเกิดว่ารับเกรสฟาร์มด้วยท่าสี่น่าจะสบายเนาะเออนี่ะเอออะปึบ๊บมันจะโดนแค่ตัวที่อยู่ใกล้ๆนะเอ้ยโอ้โหไกลๆก็โดนนะ ไอ้ีค่ผลประตูฟาร์มดีสกิลสีดีมากนะครับผมเออแต่ว่ามันยังไงมันก็ต้องไปรับเควสเไอ้ไปไปเก็บทองนะครับมันอาจจะฟาร์มไม่ดีเท่าไหรนะ่รับเนี้ยต้องเก็บทองอยู่ดีอนะ่ะเออโอเคก็นี่คือผลประตูนะครับมีตัวเอฟด้วยนะเดี๋ยวดูท่าสีใหม่นะท่าสี่แม่งสวยจัดเออนี่จื๊บนี่คือท่าที่สี่นะเหมือนฮาคารี่เลยนะฮะเออโอเคท่าที่ห้าตัวเอฟไปการไปเกาะไหนก็ได้นะครับโอ้เกาะแวมไพ์นะอ่ะไปโอ้ ไปการเดินผ่านประตูแบบนี้เลยนะครับนี่คือเกาะแวมพร์นะคุณผู้ชมมีสเกลติทันนะสเกลติทันเดี๋ยวเดี๋ยวประตูคือแบบนานมากกว่าจะใช้ได้นับนี่ฮะเดี๋ยวเราไปเกาะไหนต่อดีววเกาะเออเกาะเกาะนี้แล้วกันนะเออปึ๊บอันนี้คือเกาะอะไรเนี่ยอ๋อนี่คือเกาะที่ไม่มีบอสเลยนะไม่รู้ว่ามันคือเกาะอะไรก็ไม่แน่ใจนะเออเฮ้แต่ผลประตูไม่เกียนว่ะไปเกาะโโนดีกว่าเจ๊๊บนี่เกาะโโนครับเกาะโโนเกาะโนมีอะไรไหมเดี๋ยวพาไปดูฮะนี่นี่ี่เกาะโโน มันจะมีดวงตานี่ด้วยนะกล่องโกโจฮะคุณผู้ชมดูดิเป็นกล่องที่แบบว่าเกทโทผนึกโกโจนะครับเออเนี้ยดวงตาแล้วก็เก็บเข้าไปก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับพอเก็บไปแล้วมันจะอยู่ในกระเป๋านะครับเนี้ยกล่องโกโจเออมันคืออะไรไม่รู้อ่ะนี่ฮะผมมีมีไม้ด้วยนะแล้วก็มีกล่องโกโจสองสามอันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันทําอะไรได้นะครับเออก็เก็บไปก่อนนะครับเนี่ยก่อหิมะมันจะมีให้เก็บตามก่อนะครับเนี้ยโอเคเราไปก่ออื่นกันดีกว่าแล้วกลับไปก่อแรกไปสุ่มผลดีกว่านะครับ นี่ถือว่าจริงเลยนะผลประตูเนี่ยใช้ได้เลยนะครับฟาร์มก็ดีไปไหนก็ได้นะครับเออชอบเลยโอเคต่อไปได้ผลอะไรครับผลประตูอีกแล้วขอเก็บเลยแล้วกันนะผลประตูนะโอ้ผลนี้ดีครับโอเคผมผมมีผลสปินด้วยนะครับผลประตูน่าจะเป็นระดับดีเจเนอรีนะครับนี่ผมมีผลสปินด้วยนี่อ่าผลสปินนะจะมีทั้งหมด3 3ส,ส,สกิลใช่ไหม,มนี่ฮนะสกิลแรก เป็นการใช้ใบพัดคลื่นนะเป็นการโจมตีนะคเนี้ยสกิลที่สองเป็นการใช้ท่าโจมตีไประยะไกลนะครับแต่ยิงได้ประมาณเนี้ยประมาณต้นไม้นี้นะสกิลที่3เป็นการทําการแบบหมุนตัวแบบนี้นะครับนี่ลอยตัวได้ด้วยนะครับเป็นการบินนะครับเนี้ยสามารถประคับทิศทางได้ด้วยนะครับโคตรเกียนนะฮะนี่คือผลสปินนะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าสมดุลติอีกไหมนี่ผลอะไรต่อผลสปินอีกแล้วทิ้งเลยนะครับอ่าทิ้งเลย ต่อไปผลแรครับต้องรอ4วินะครับอ่าตอนนี้เหลือกี่วิละ1วิสุดท้ายนะครับมันต้องรอ5วินะครับผลสปินอีกเร็วอเอาไม่ใช่ครับผลแมกมาอันนี้คือผลแมกมานะคุณผู้ชมอ่ะกินเลยผลแมกมาโอเคอ่าผลแมกมาผมเคยใช้นะมันจะมีทั้งหมด4สกิลนะครับสกิลแรกเลยก็จะเป็นการพุ่งครับนี่เป็นการไปการใช้หมัดยิงออกไปนะไม่ได้ไปการพุ่งครับแต่สกิลสองเป็นการพุ่งครับ นี่เป็นการพุ่งแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครสกูดาเร็วมากผลแมกมากนี่โคตรเกียนคือมันพุ่งแบบนี้เลยนะเออมันพุ่งผ่านไปเลยฮะนี่ฮะนี่อ่าสกิลแรกนะต้องกระโดดหรือเปล่านี่เป็นการยิงขึ้นหมัดแบบนี้เลยนะครับนี่สกิลสกิลสองคือเกียนมากสกิลสามสกิลสามเป็นการเปิดบอสสกิลสี่ว่างไงเป็นการยิงแมกมากขึ้นฟ้าแล้วก็ลงพื้นออกมาครับ เออใช่ไหมมันจะลงพื้นไหมไม่ลงว่ะนะแต่สกิลแรกเป็นการใช้หมัดแมกมาแบบนี้นะโอเคนี่คือผลแมกมานับนี่ท่า2ครับเออพุ่งด้วยนะครับผมโอเคต่อไปครับผลอะไรที่ผมสุ่มได้ผลสปินอีกแล้วนะฮะวางไว้เลยนะครผมแม่แต่มันติดกูดาครับระหว่างรอแล้วก็แล้วก็มาใช้ผลแมกมารอดีกว่านับนี่ฮะนน่ท่าสานี่น่าจะฟาร์มดีนะนะเออสวดท่าสดีคือว่ากากนะครับ พวกรักแน่ๆนะฮะโอเคมาต่อไปฮะผล,ผลผลพระยศเชได้ผลพระแล้วครับผมนี่ฮะเออเป็นอักขระแบบนี้เลยนะฮะโอเคมีสองสกิลนะครับท่าแรกไปการระเบิดหรอส่วนท่า2ว่าไงเป็นการแปลงล่างโอ้ยัดเคผลพระเกมนี้มีพระคุมด้วยอย่างจ้าบเลยนะฮะเออแต่หน้าตาตลกไปหน่อย <c oughs> นะหน้าตามันตลกไปหน่อยวะ นี่คืออะไรนยะนี่คือหำเปล่าเออนี่คือขานะม,นมันมันคือขามันเป็นการระเบิดแล้วก็แปลงร่างนะครับเลือดก,ก็ไม่ได้เด้งด้วยนะครโอ้ปผลพาแม่งโครตรกากนะฮะเออเป็นการแปลงร่างเฉยๆเลยแล้วก็ระเบิดแค่นี้นะครับแปลงร่างให้ตัวใหญ่นะไม่มีอะไรมากครับโอ้ปวสปินนะเออสกิลก็ไม่มีเพิ่มนับเออมันน่าจะมีเพิ่มสัก2สกิลเนาะแม่แต่มันไม่มีสกิลเพิ่มนับกลับล่างดีกว่านะนี่ผลสปินี่ได้มา3คนผลแล้วนะครับผลที่เกลือที่สุดในเกม ต่อไปครับผลไอผลน้ําแข็งเนี่ผลน้ําแข็งบ้างครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขอถ่ายภาพทุกทุกคนเลยนะครับแล้วก็กินเข้าไปโอเคผลน้ําแข็งจะมีทั้งหมด4สกิลโอ้ยมีดาบด้วยดาบน้ําแข็งนับนี้ะดาบน้ําแข็งโอเคมาเก็บภาพครับแล้วก็การฟันเนี้ยสกิลแรกครับสกิลแรกทำไรสกิลแรกทำไรเป็นการตั้งท่าครับเป็นการตั้งท่าสกิลแรกนี่ฟันเข้าไปฮะ มันคืออะไรวะมันจะเป็นการยิงขึ้นนะเป็นการยิงนกนะเออสกิลแรกเป็นการยิงนกนี่อ๋อโอเคสกิลสองเป็นการยิงขึ้นน้ําแข็งออกไปนะแต่โถ่อะไรวะเนี่ยเอออะไรวะโจมตีโดนสองตัวเลยนะฮะแต่เป็นการยิงกลับหลังวะ่ะเออสกิลสามสกิล 3. สามเป็นการยิงหนามนะครับนี่เป็นการยิงหนามแบบนี้นะครับสกิลสี่โอ้ยไอเอ็ดสกิลกว้างใช้ได้สกิลห้าเป็นการ เป็นการเด็ดแบบนี้นะคุณผู้ชมเออแต่ตกน้ำไหมตกน้ำก็เจ็บเหมือนเดิมนะ่ะผลน้ำแข็งอะไรวะเนี่ยเอออะแหละเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะผม,ผมจะพาไปดูบอสต,ต่างๆนะคุณผู้ชมอ่ะอะไรเนี่ยผลกุละเอ้ยไม่ใช่ผลยางยืดนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนผลยางยืดผมซื้อมาแล้วครับนี่ฮะผมซื้อด้วยโลบักมาแล้วแต่ผมจะใช้ให้ดูเลยนะ,ยยนะครับผลยางยืดนะนี่อ่าโอเคนี่ฮะนี่คือผลยางยืดนะครับเดี๋ยวเรามาดูสกิลกันฮะมันจะมีทั้งหมดสี่สกิลนะฮะ สกิลแรกเลยเป็นการยิงหมัดยังยืดนะครับเน่เป็นการยิงหมัดยังยืดแล้วเก็บทองให้ด้วยนะครับเออแต่เวลาที่เราต่อยนะครับเวลาที่เราต่อยเนี่ยมอนมันต่อยแขนเราได้นะเนี่ยเออมอนมันจะต่อยแขนเราได้นะครับส่วนสกิลที่2เป็นการใช้บาสุก้ายังยืดสกิลสามครับเป็นการใช้ปืนกลจังยืดเนี่ะอ่านี่คือสกิลหมัดยังยืดนะครับแล้วก็มีเกียร์สองด้วยนะครับเกียร์สองเน่พอใช้เกียร์สองแล้วหมัดจะเร็วขึ้นนะครับ นี่หมัดจะเร็วขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่คูดาวก็เร็วขึ้นด้วยนี่สกิลสองเป็นการใช้บาสซุก้าแบบรวดเร็วนะฮะเจ็ตลิงนี่สกิลสามเป็นการใช้หมัดปืนกลรัวๆนะครับนี่คือความสามารถของผลยางยืดนะเปิดเกียร์สองแลวหมัดไวขึ้นนะครับแถมยังยืดมือไปเก็บทองได้ด้วยนะครับสุดยอดนี่โอเคประมาณนี้เลยนะปิดเกียร์สองก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบอสต่างๆนะเดี๋ยวผมจะใช้ผลประตูแล้วกันนะผลประตูมันเกียร์ดีนะฮะอ่านี่ครับผลประตูนะครับ โอเคกินเลยแล้วกันนะครับเอาละครับก็ตอนนี้ก็พามาดูบอสซูนะนครับแต่บอสซูนะเนี่ยบอกเลยว่าคโคตรโหดคือถ้าเกิดว่ามีเลือดเท่านี้แบบผมเนี่ยตายแน่ครับเข้าไปหามันนะครับผมดูๆูมันจะยืนอ,อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมเห็นไหมเออแล้วก็สักพักหนึ่งถ้าเราเข้าไปใกล้ๆมันมันจะตัดมันจะตัดเรานะฮะแต่ไม่ยอมตัดใจหรอกนะฮะดีดีด,ด,ดคอยดูนะ มันมันยังไม่โจมตีนะครับถ้าเกิดว่าสักพักมันจะโจมตีใส่เราครับโอเคโอเคนี่คือหน้าตาบอสซูนนะครับต้องระวังให้ดีนะมันเกียนนะครับไอแต่มันไม่ตีผมว่าตอนแรกมันตีผมนะเออนี่นี่นี่คือหน้าตาบอสซุนะแล้วมันไปไหนของมันนั่นเนี่ยเฮ้ยสุดัาไปไหนเนี่ยเอ้าบักซะแล้วครับตอนแรกคือมันโจมตีผมแบบืทีเดียวตายแต่ตอนนี้มันเดินไปไหนของมันไม่รู้อะเฮ้ยโอกาสนี่แหละมึงนี่โจมตีแม่งเลย ไปไหนล็อกเลยตายซะนี่เออจะบอกว่าบอสสุกน้าเนี่ยมันตอบนิ้วสุกนาด้วยนะครับเออนะครับแล้วมันก็จะเกิดตามเวลานะ้อแต่มันก็ฆ่ามันไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยนี่ผมมาฆ่ามันครั้งแรกเลยนะมันมันจะตอบนิ้วสุกนาแต่แต่รอบนี้ไม่ได้ตอบนะเออแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาหามันครั้งแรกเนี่ยมันจะตัดเลยแหละมันจะใช้มันไม่มันไม่ใช้มาโมโหโลกาะแต่มันใช้ท่าตัดอ่ะมันใช้ท่าเฉือนนี่ก็แบบเฉือนปุ๊บตายปั๊บเออ เดี <ge ar> ๋ยวจะพาไปดูไอตัวอะไรบางอย่างมันมีเจ้าทะเลด้วยนะคเห็นไหมมันจะมีเจ้าทะเลด้วยนะครุณผู้ชมซึ่งหน้าตามันจะฮามากเลยแต่ว่ามันไม่ค่อยตอบอะไรนะครับมันตอบแค่เลเวลนิดๆหน่อยๆแต่มันมีอีกตัวหนึ่งครับนี่ไอตัวนี้มันอยู่เกาะแรกนะครับมันจะอยู่ตามแมปแต่ตอนนี้มันอยู่เกาะแรกนะครับมันคือตัวอะไรไม่รู้อะมันคือ SCP ไว้ยเนี่ยเนี่ยดำๆเลยครับเนี่ยเออมันคือตัวอะไรเนี่ยเออนะครับเนี่ยตัวดำๆเลยนะครับ เนี่ยมันไม่ยอมเข้ามาหาผมนะมันมันจะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปใกล้มันมันจะมาหาแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนี้มันจะไม่มาหาเราอะนะฮะผมอยากสู้กับมันมากเลยอะ่ะนี่นี่เอาดิยิงไกลเอาเป็นไงตายไหมไอ้ยืนบนหัวมันได้นี่นี่มันตบผมด้วยนะืึแป๊บแป๊บตกน้ําตายวะเมื่อกี้ผมฆ่ามันตายแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่าผมได้อะไรวะเออผูได้อะไรวะเนี่ย โอเคก็นี่คือตัวนั้นนะครับเออนะครับผมเออถ้าเกิดว่าหน้าหน้าปกคลิปจะมีเจ้าทะเลกําลังบวกกับไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้ใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าเจ้าทะเลไปเจอกับไอ้ตัวดําๆเนี่ยมันจะบวกกันครับคุณผู้ชมเออมันจะสู้กันนะครับแต่มันจะสู้กันกว่าจะตายไม่รู้มันจะตายหรือเปล่านะฮะอ่ะมันมีบอสอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับเดี๋ยวพาไปดูครับผมเอาล้ครับก็ตอนนี้ก็มาที่เมืองโตเกียวนะครับนี่ครับเป็นตึกแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีมนุษย์เยติด้วยนะครับเฮ้ย แล้วมันก็จะมีนี่ด้วยนะครับโจโฉมันชื่อโจโฉปะ่ะเออนะฮะก็ไม่รู้ว่าทําอะไรกันอยู่นะเหมือนมันจะแบบว่าเออกาลังจูจีกันอยู่นะฮะเอออ่ะอีกแล้ว <c oughs> เฮ้ยไปทําอะไรกันอยู่เนี่ยนี่อุ้ยถือกันเนี้ยนะตัวนี้ถึกเลยนะครับนี่ล็อกเลยล็อกเลยผลประตูแมงเกียนนี่อ่ะนี่เป็นไงดอบอะไรไหมเหมือนจะไม่ดอบอะไรนะฮะดอบไหมเนี่ยน่าจะไม่ดบแต่เก็บเหรียญก่อนนะฮะโอเคเฮ้ยตรงนั้นมีบอสด,ด้วยนะครับนี่ไมคิโต เป็นบอสไมฮิโตนะครับคุณผู้ชมอ่าถามว่าไมฮิโตมันทําอะไรได้มันกางอันตะเขตใส่เราได้นะครับนี่นี่นี่มันกางอันตะเขตแล้วนะครับโอ้โหระวังนะครับเออโอเคนี่คือการกางอันตะเขตแต่ไอ้บอสโจโฉหรือว่ามันชื่ออะไรนะโกโจปะนะครับมันทําอะไรไม่ได้นะมันยิงแม็กมาใส่เราไม่ได้นะครับแต่อย่าไปเจอไมฮิโตนะครับไมฮิโตแม่งเกียนนะครับเออเกือบตายนะครับกางอันตะเขตนี่ข้างล่างแม่งสวยจัดเลยฮะเนี้ย สามารถลงไปในชั้นใต้ดินได้ครับนี่ฮะเออสถานีรถไฟใช่ไหมโอเคก็นี่ฮะโคตรสวยับเมืองนี้อ่าแต่มันแปลกก็ตรงที่แบบว่ามันมันทาอะไรกันอยู่นี่แหละนะครับเออผมก็ไม่เข้าใจนะไอ้พวกนี้มันทําอะไรกันอยู่นะนี่โว้ถึกชะมัดไอ้พวกนี้ถึกชะมัดนี่ฮะโอเคไปบวกกับไบคิตโตดีกว่าเนะาะไอบอสตัวนี้เกียนนะล็อกเลย เฮียกลัวอาณาเขตมันบอกมันถึกสุดในเกมแล้วไม่รู้ตอบอะไรนะับอ่ะนี่โจมตีใช่ไหมเอออย่าไปโดอนอาณาเขตมาแล้วกันนะนี่ถ้าโดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะตายเลยนะฮะโอเคอ่ะแล้วผมก็ไม่ได้เซฟสปาไว้ก่อนนั้นด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูเกาะสโนวกกันดีกว่าโอเคแล้วนี่อะไรนะ่ะทำไมจอมันเขียวเลยวะเออช่างมันแล้วกันนะับเออจะว่าไปแล้วเกาะหิมะเนี่ยมันจะมีดีโอด้วยนะคุณผู้ชมรู้สึกดีโอจะอยู่ตรงนู้นนะฮะ อ่าจด๋พาไปดูดีโอก่อนดีโออยู่ตรงไหนแล้วนะฮะเอ้ยแต่ว่าตอนผมมาครั้งแรกเดี๋ยวผมเจอดีโอด้วยแต่ตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะเออไปไหนแล้วว่าดีโอหรือว่ามันติดต้นไม้วะมันติดต้นไม้แถวนี้หรือเปล่าเอ้ยหายไปไหนวะอืมไม่เจอดีโออ่ะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าทําใจไม่ต้องเจอไม่ต้องดูก็ได้ว่าดีโอเป็นไงฮะแต่มันทําอะไรเราไม่ได้ดอกนะครับผมมันแค่เดินเตะมันแค่เดินตบเรานะครับเออ เนี่ยเนี่ยมันจะมีกล่องแบบว่าลูกกตาโกโจนะครับเนี่ยกล่องผนึกโกโจอยู่ตรงนี้นะอ่าเราก็เก็บไปเลยแต่ไม่รู้นะว่ามันทําอะไรได้ะนะครับอ่ะอะไรครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดซับสไครต์ด้วยใครที่อยากลองเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องโคตตัวลากไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า